พามาดูสภาพรถเข้าใหม่กันบ้าง เพราะว่ารุ่นนี้คือขายดีแล้วปล่อยรัวมากๆ เติมสต็อกไม่ทันเลยก็เลยให้ดูในคลิปนี้ก่อน เพราะว่าใครที่มาก่อนก็คือได้ก่อนนะ แต่ว่าสภาพรถคือเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้เป็น D-Max ค่ะ เป็นตัว Z นะคะ ปี 2022 ทุกคนจะได้เป็นสีแบบมันเป็นสีอะไรอะสีเทาไม่ใช่แลมโบแต่มันเป็นสีเทาแบบออกเขียวๆหน่อย ใครที่บอกว่าอยากได้กระบะแคปออโต้นะคะ ยกสูงคือต้องคันนี้เลย อันนี้คือให้ดูสภาพรถซื้อเข้าจริงนะ ก็คือเนี่ยดูดิเห็นปะ ข้างในคือเบาะหลังเนี่ยยังถอดออกมาอยู่เลย เพราะว่าเราเอาไปทำสปานะจ๊ะทุกคน แต่ว่าให้ดูก่อน เพราะว่าเป็นรถที่มีคนถามหาเยอะมากๆนะคะเผื่อว่าใครที่เห็นคลิปก่อน นะคะ แล้วก็จะได้ดูก่อนจะได้รับไปใช้ก่อนนะคะ ทุกคนคันนี้ก็เลขไมล์นะคะ หลักหมื่นเหมือนเดิมปี 2022 ค่ะ ราคาขาย ราคาผ่อนค่างวดอยู่ที่ประมาณ 9,000 กว่าบาทตลอดสัญญา ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ทุกคนใครสนใจคันนี้จิ้มลิงก์มาเลยนะคะ